ปาเจโร่คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Pajero รุ่น สองจุดห้า จี ที นะครับ จี ที คันนี้ปี สองพันสิบสี่ เลยนะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเองนะครับนะจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับหรือจะเอา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนเราก็จัดให้ได้นะครับลูกค้า สวัสดีครับผมพวกตั้มคนดีคนเดิมวันนี้เรามาอยู่ที่ Ksspeed นะครับนะอ่อนนุชนะครับวันนี้ตั้มจะพามาชมรถ พี พี วี สักหนึ่งคันเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้มากขับดี performance ดีช่วงล่างหนึบหนึบนะนะก่อนจะไปดูรถกันวันนี้โปรโมชั่นก่อนเลยนะครับตอนนี้นะโปรโมชั่นของเรานะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทประกันเครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับรับประกันหลังการขายให้นะเนี่ยฟรีประกันฟรีค่าใช้จ่ายให้ไปเลยลูกค้านะครับมาโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีให้แล้วเดี๋ยวมาดูว่ารถดีๆคันนี้เป็นรถอะไรนะครับมาเลยเจ้า Mitsubishi Pajero นะครับนี่เลย Mitsubishi Pajero คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า จี ที นะครับรุ่น จี ที นะ จี ที ก็คือรุ่นรุ่นท็อปอยู่แล้วนะครับแต่คันนี้เป็นเครื่องขับสองนะเป็นรุ่นขับสองนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะดูนี่มาด้วยกระจังหน้าสวยๆงามมากนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์และหล่อๆเลยนะครับนี่ไฟตัดหมอกให้มาพร้อมกับแม็กนะครับแม็กขอบสิบหกนี่โหยางพร้อมๆอ่ะบอกเลยนะครับนะนี่นะครับคันนี้เป็นสีขาวนะปีสองพันสิบสี่นะลูกค้าปีสิบสี่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแล้วนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับบันไดข้างมาพร้อมตกแต่งถือว่าครบอะครบรถ พี พี วี เลยนะครับนะนี่นะสีสันสวยงามนะครับริ้วรอยไม่มีนะครับนี่นะครับนะมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะครับด้านท้ายข้อดีของปาเจโร่เขา ปรับพับนะครับเบาะแถวสามปรับพับเรียบใส่ของได้นะครับนะแล้วคันนี้ข้อดีของเขาเป็นแอร์บนนะครับปาเจโร่โฉมนี้นะครับเป็นแอร์บนแล้วนะครับแอร์สามแถวนะนี่ลูกค้านะครับไม่เหมือนโฉมโฉมก่อนหน้านี้นะเป็นแอร์ด้านข้างนะอ่านะอ่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วคันนี้มาดูด้านข้างนี้นะครับ นะนี่ริ้วรอยน้อยมากจริงๆไม่ค่อยมีริ้วรอยเลยนะคันนี้ภายในสีดำเนี่ยเบาะหนังทั้งคันนะครับนะเบาะแถวกลางนี่ก็นั่งสบายกว้างขวางนะครับมีจอกลางให้ด้วยนี่แต่กล้องพาดูดินะมีจอทีวีด้านหลังให้ด้วยนะครับนะ มาดูข้างหน้ากันนะครับมาดูข้างหน้าก็ให้ความสะดวกสบายด้วยเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเบาะไฟฟ้ามีให้แล้วนะครับกระจกมองข้างเบาะไฟฟ้าหมดเลยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเป็น multifunction นะครับนะดูถุงลมผู้ใดคู่หน้านะครับมี multifunction มี cruise control นะครับแล้วก็มีในแนวสปอร์ตก็คือเป็นเกียร์ paddle shift นี่เกียร์ paddle shift นะครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับลูกค้าจะเร่งจะแซงไม่มีปัญหาคล่องตัวแน่นอนนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับเป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับลูกค้านะครับมีชู manual มีจอให้แล้วนะภายในสะอาดเรียบร้อยอ่ะสะอาดมากดูดีเพดงเพดานไม่มีไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเบาะสวยๆตึงๆนะเอาไปใช้คุ้มมากๆนะ พี พี วี ตัวนี้รถอเนกประสงค์รถครอบครัวอย่าพลาดเลยนะครับรุ่นนี้มาเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นะครับร้านเรานะครับรับประกันโครงสร้างนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับตรวจพบตรวจเจอยินดีรับคืนเต็มจำนวนนะครับนะอย่าลืมว่าที่ผมแจ้งไปเรารับประกันหลังการขายอีกหนึ่งปี สองหมื่น โลเครื่องเกียร์มีปัญหาเข้ามาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อันนี้มีความแตกต่างกันนิดเดียวคือร่างของคอรมอได้กำหนด
นี่มาเลยมาดูขุมพลังเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ของเจ้ามิตซูบิชิคันนี้ดูสินะครับน่าขุมพลังคันนี้นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นี่เครื่อง ดี ไอ ดี นะครับ common rail นะครับอัตราตอบสนองการเร่งดีมากนะครับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับอัตราการเร่งนะครับออกตัวดีมากนะครับบอกเลยแล้วก็ มิตซูบิชิเขาขึ้นชื่อเลยว่าช่วงล่างเขาดีมากๆนะครับหนึบมากๆเนาะเอาไปใช้ไม่ผิดหวังรุ่นนี้ขับดีผมลองมาแล้วนะครับนะ คันนี้นะบอกเลยว่าปีสิบสี่คันนี้ถือว่าถือว่าสวยมากคันนี้สภาพดีมากนะครับราคาตอนนี้นะพิเศษสุดๆเลยจาก ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ตอนนี้เหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะลูกค้าจำไม่ดีครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณเก้าพันกว่าบาทนะครับผ่อน เก้าพัน กว่าบาทลูกค้ารายได้ประมาณ สองหมื่น ก็ซื้อคนเดียวได้แล้วนะครับนะรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยนะครับเอกสารที่ต้องใช้นะครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็เตรียมบิลซื้อบิลขายมาบิลค่าเช่ามานะครับค้าขายออนไลน์ก็ออกได้นะขับ GrabFood ก็ออกได้นะวินมอเตอร์ไซค์ก็ออกได้ออกได้ทุกอาชีพบอกเลยนะครับอยากจะได้รถไปใช้งานก็แวะเข้ามาหาตั้มได้ที่ Ksspeed นะร้านเราอยู่ถนนอ่อนนุชนะครับอยู่ระหว่างซอยนุชหกสิบห้าและหกสิบเจ็ดถ้ามาไม่ถูกไงปักหมุดใน Google Map ได้เลยนะครับพิมพ์ Ksspeed มาหาตั้มได้แน่นอนหรือโทรหาตั้มที่ที่ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า สี่ สอง สอง หก ห้า วันนี้ฝากรถ พี พี วี นะครับสวยๆคันนี้ไว้สักคันหนึ่งนะครับขอบคุณครับ